ฝันเห็นเตารีด เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านจะมีความสับสนความว้าวุ่นในใจนะครับ อาจจะรู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างฟุ้งซ่านอย่างมากนะครับ ไม่ค่อยมีสมาธิอะไรมากนักนะครับ ท่านอาจจะต้อง ดูนะครับว่าสิ่งต่างๆที่คิดอยู่ในใจนี่มันมีมากมายแค่ไหนนะครับ ท่านอาจจะมีข้อเสนอหรือทางเลือกเข้ามาในชีวิตมากมายจนเกินไปนะครับทำให้ยังไม่สามารถตัดสินใจเดินไปเส้นทางไหนนะครับ หรือว่าอาจจะมีความกังวลในเรื่องอนาคตนะครับ ช่วงนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับ อย่าใจร้อนตัดสินใจอะไรต่างๆนะครับ ลองปรึกษาที่ปรึกษาดูนะครับก็อาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการตัดสินใจดีกว่าเราเองตัดสินใจเพียงลำพังนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราตัดสินใจเองนะครับ อาจจะมีอคติหรือมีไบแอสในการเลือกสิ่งต่างๆได้นะครับ ถ้าเราให้ที่ปรึกษาลองช่วยวิเคราะห์ดูนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ในเรื่องการงานนะครับ ท่านอาจจะวางแผนนะครับทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งถ้าท่านเป็นซูเปอร์แมน <laughs> ก็สามารถทำได้ แต่ว่าท่านเองต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าบางครั้ง มีงานเข้ามาเยอะนะครับ แต่ว่าการที่จะทำสำเร็จนั้นอาจจะไม่ได้ทำได้ทั้งหมดนะครับ ควรจะลงมือทำในสิ่งที่เราถนัดนะครับ แล้วก็ผลงานนะครับออกมาก็ได้เต็มที่แล้วก็ได้ผลประโยชน์กับผู้รับและก็ตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ามีไอเดียมากก็จริงนะครับ ก็ลองเลือกไอเดียดีๆนะครับสัก 2-3 ไอเดียในการทำนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปทำหมดมันก็ระยะเวลาก็มีการมีจำกัดนะครับ เพราะว่าระยะเวลาก็เป็นทรัพยากรอย่างหนึ่งของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีก็ควรจะทำไปทีละอย่างทีละขั้นทีละตอนนะครับ ในเรื่องเงินนะครับ ในช่วงนี้การเงินก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ก็ระวังค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะครับ ในคนที่เป็นโสดนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้พบรักนะครับ แล้วก็เป็นเวลาที่ท่าน มีเสน่ห์นะครับ มีคนเข้ามาชอบ มีคนเข้ามาถูกใจ ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับในระยะนี้นะครับท่านจะยังต้องปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นนะครับท่านอาจจะพบว่าตัวเองนะครับเข้าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่ยังไม่คุ้นเคยนะครับแล้วก็ท่านค่อนข้างขี้อายในการที่จะแสดงออกนะครับในเรื่องของความคิดความอ่านของท่านนะครับรวมไปถึงนะครับอาจจะส่งผลต่อการเข้าสังคมกับคนรอบข้างอีกด้วยนะครับท่านจำเป็นต้องเรียนรู้กับการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นๆในสังคมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในช่วงนี้ท่านอาจจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างของท่านนะครับพวกเขาก็พอช่วยเหลือท่านได้นะครับแต่ก็ยังไม่มากนักเพราะว่าความสัมพันธ์ก็ยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับท่านอาจจะมีมิตรภาพใหม่ๆในเรื่องงานกับคนใหม่ๆนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์ก็ยังไม่แน่นแฟ้นมากนัก ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับอาจจะมีความคาดหวังกับสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับชีวิตไม่ว่าเป็นในเรื่องของความมั่นคง แล้วก็ความก้าวหน้าในเรื่องงานนะครับเรื่องความรักนะครับก็ท่านเองนะครับก็จะอยากจะมีความรักแบบสมบูรณ์การเงินมั่งคั่งมั่นคงนะครับอย่างไรก็ตามก็อย่าให้ความปรารถนาอันนั้นให้ ดำเนินการ ไปโดยที่ แบบว่าเอาเปรียบคนอื่นนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะมีแนวโน้มนะครับที่ว่าท่านจะทำตามใจ ตนเองมากเกินไปจนมองข้ามนะครับคนอื่นๆโดยไม่เห็นอกเห็นใจคนรอบตัวท่านนะครับในเรื่องงานก็ขอให้รอบคอบมากขึ้นนะครับเพราะว่าในช่วงนี้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะครับอาจจะ จับตาจ้องมองท่านมากเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นพยายามอย่าพลาดนะครับหรือประมาทในงานบ่อยๆซ้ำๆนะครับเพราะว่าจะส่งผลกับเรื่องของการเจริญเติบโตก้าวหน้าในสายงานของท่านได้ ไพ่ใบที่4นะครับในช่วงนี้สิ่งต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับก็ เมื่อ ได้ไพ่ใบนี้นะครับขอให้ท่านแน่ใจได้เลยว่านะครับหากช่วงที่ผ่านมานะครับถึงจุดย่ำแย่แล้วก็ยากลำบากต่อการแก้ไขนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครับไปสู่ที่จุดที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นนะครับหากท่านเองมีความกังวล ใดๆอยู่นะครับขอให้ทำใจให้สบายและเตรียมรับความโชคดีที่กำลังจะมาถึงนะครับในเรื่องงานท่านจะเริ่มมีโชคเรื่องการงานเข้ามานะครับมีโอกาสก้าวหน้านะครับในอาชีพนะครับในตำแหน่งที่ท่านทำอยู่อาจจะมีการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นได้ปรับเงินเดือนนะครับเรื่องการเงินก็ถือว่านะครับเป็นช่วงที่จะเริ่มดีขึ้นนะครับอาจจะมีโอกาสได้เงินก้อนนะครับมีโชคลาภทางการเงินเข้ามานะครับแบบไม่คาดฝัน ความรักนะครับก็ถึงแม้จะไม่ดีมากนักนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งโชคด้านการงานและการเงินมากกว่าแต่ก็ถือว่านะครับก็สามารถประคับประคองนะครับหรือว่าได้เจอคนรักที่ถูกใจ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข 7 หมายเลข 11 หมายเลข 11 หมายเลข 10 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข 7 หมายเลข 10 หมายเลข 11 หมายเลข 11